วันนี้จะพามาชมวิธีการผสมพันธุ์ ฟักทองนะครับ เราจะใช้ดอกตัวผู้ไปผสมดอกตัวเมียนะครับ อันนี้คือลักษณะดอกตัวผู้มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ยาวๆแบบนี้ก็เด็ดออกมาเลยครับ นี่ นี่เป็นดอกตัวเมีย นี่ดอกตัวเมียมันจะเป็นเกสรแบบนี้ เยอะๆแบบนี้นะครับ ส่วนดอกตัวผู้มันจะมี แท่งเดียวแบบนี้ เดี๋ยววิธี ผสมแล้วก็เด็ดดอกตัวผู้มา เด็ดดอกตัวผู้มานะครับ แกะ แกะออกเฮ้ยทำไมมันเปียกอย่างนี้ แกะออกแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะมา โรยใส่ดอกตัวเมียแบบนี้ นี่ครับเคลียร์เคลียร์ เคลียร์เกสรดอกตัวผู้ใส่ให้มันผสมกัน แต่ช่วงนี้ฝนตกไม่รู้มันจะติดให้หรือเปล่านะครับ เฮ้ยมีหนอนด้วยโอ้ นี่ครับ มารอลุ้นกันว่ามันจะติดหรือเปล่า ลุ้นไปด้วยกันครับผม